สวัสดีครับเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ บอล คู่ระหว่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างรีลมาดริด กับเชลซีนะครับ รีลมาดริดตอนนี้ ฟอร์มดีมาก สามสี่ นัดก็ ในทั้งลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกก็ฟอร์มดี ส่วนแต่ตอนนี้กองหลังก็ยังติดโควิด อยู่หลายคนนะครับ ก็เซร์คิโอ รามอส แล้วก็ บาสเกตเมนดี้ครับก็ ยังติดโควิดอยู่ยังไม่กลับมา แล้วก็ส่วนกองกลางก็โทนี่โค้ชกลับมาฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ส่วนเอเดนอาซาเด็กเก่าเชลซีที่อยู่รีลมาดริดก็ ฟิตกลับมาสมบูรณ์แล้ว แต่คงยังไม่ได้ลงนัดนี้ ก็คงจะเป็นสำรองไปก่อน อาจจะเป็นตัวที่เด็ดได้นะครับ ตอนนี้รีลมาดริดก็คุมกำลังกองหน้ายังเหมือนเดิมครับ ส่วนเชลซีมาเป็นทีมเยือนนะครับ มาชุดใหญ่เหมือนเดิม เจเนสันเมาส์ โกเบเลต้าก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็กองหน้าไม่รู้วันนี้จะส่งติมอร์เวเนอร์ลงหรือเปล่าครับ ก็นัดนี้ถ้าส่งมาก็อาจจะมีลุ้นนะครับ ชุดใหญ่ของเชลซีก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันครับ แต่วันนี้เชลซีมาเยือนรีลมาดริดรีลมาดริดก็ถึงแม้ว่ากองหลังไม่มีแต่กองหน้าฟอร์มดี ส่วน เชลซี สองสามนัดก็ยังไม่แพ้ใครครับ ก็เชลซีอาจจะพยายามเสมอได้หนึ่งหนึ่งนะครับ ครับ ก็ คืนนี้ขอให้โชคดีทั้งแฟนรีลมาดริดและเชลซีนะครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้ และตีกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ